ตัวค่ะ เฮ้ย เกือบไม่ได้ขึ้นรถแล้ว
เขาเตรียมตัวมาดีอ๋อเขาไม่ให้ล่ะเขาไม่มีตั๋วไม่เป็นไรเขาขึ้นมาแล้ว
ลงไปเลย
เขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาก่อนเพื่อน
ลงไปเลยลงไปเลย
ใครไม่มีตั๋วยกมือ
ไม่แม่ค้าขายผลไม้ไม่ให้ที่โกงแหงรอซื้อตั้งร้อยหกสิบบาท
ร้านไหนร้านไหนร้านไหน
อันนี้อันนี้ไม่เกี่ยนไม่เกี่ยน
ร้านข้างหน้า ร้านข้างนอก
เจ็ดอัน
นอกเซเว่น
เจ็ดสิบบาทค่ะเจ็ดอันค่ะ
โอ้โห
ซื้ออะไรไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาซื้อไปหมดไปร้อยห้าสิบบาทเขาได้
อ้าวไม่รู้เหมือนกันแล้วโตโน่ล่ะ
เขาได้ดวงเดียว
เจอก็ได้มั้ง
อะไร
เขาไม่เล่นด้วยแล้ว
อืม อ่า
ได้กินหรือยังมุก
ฮะ
ได้ยัง
เริ่มเยอะแล้วค่ะใช้ไปแล้วตอน
ที่จริงเราได้
ค่ะพี่ช่วย
เช้า
ที่จริงเราได้กว่าสองร้อยดวงแล้วค่ะแต่ว่าเมื่อเช้าเพิ่งเอาไปแลก
ค่ะ
ร้อยห้าสิบ
ขนมปัง
แลกขนมปังค่ะฟาร์มเฮาส์กับขนม
กับนม กับนม
ละ กับเออ <laughs> ขนมหลายอย่างค่ะ แล้วนี่ก็กำลังเก็บสะสมใหม่ค่ะเพื่อจะเป็นทุนในการซื้อขนมต่อไปเงิน ห้าพัน ที่ให้วันนั้นนะคะหมดแล้วค่ะหมดให้หมดตั้งแต่วันแรกที่ให้แล้วค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไป
เอาไปเอาไปแลกสแตมป์
เราเอาไปเติมน้ำมันค่ะน้ำมันปตทค่ะน้ำมันของปตทค่ะ
ถูกไหมคะน้ำมันปตทถูกไหม
ถูกค่ะคุณภาพก็ดีค่ะ
แพงค่ะ